คุณพ่อเขียนบอกสารนะคะนออ้อยนะคะออนายไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนใช่นะอีนางพิมพ์พามนคืออีบ,บ้าสุกเป็นคนเดียวกันนายจะปล่อยมันไปงั้นเหรอฮะแล้วถ้าคนอื่นก็รู้เลยอีนางพิมพ์พาไม่ตายทำยังไงคุณนี่แหละจะทำให้ทุกคนรู้ตอนนี้พิมพ์พาคือคนบ้าที่ชื่อสุก แล้วถ้าคุณเดือนโวยวายถึงขนาดเนี้ยคนอื่นเขาจะไม่สงสัยเหรอว่าระดับคุณเดือนเต็มเจ้าของบริษัทหลวงข้าวถึงได้สนใจคนบ้าถึงขนาดนี้ไม่มีทางฉันไม่ยอมให้เป็นแบบนี้แนะ่ฉันต้องกําจัดอินังพิมพาก่อนที่มันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างของพีทไปตอ,อนนี้พิมพาเป็นคนบ้าความจําเสือ่อมไม่สามารถที่จะจําอะไรได้นะเดือนแล้วถ้ามันจําได้ขึ้นมาล่ะ ความจํามันกลับขึ้นมาจะทํายังไงพิมพาเขาจำอะไรไม่ได้ยี่สิบสองปีแล้วไม่มีทางเป็นไปได้ที่อยู่ๆก็ได้จําอะไรได้ขึ้นมาคุณเดินใจเย็นๆนถ้าคุณเดินใจร้อนเนี่ยแล้วไปตามจับพิมพาคุณพิชญาจะสงสัยเราเชื่อใจผมกลับไปหาคุณท่านส่วนเรื่องพิมพาเนี่ยผมจะจัดการให้เอง หมายความว่านายจะจัดการกับนางพินพาให้ได้ใช่ไหมครับไม่รู้ว่าคุณพีกับน้าอุทัยจะตามประสุทธทันไหมนะคะคุณพ่ออืมฮะ อคะคุณพ่อคะเอเอ้ยาบ้าสาไม่เข้าใจค่ะคุณพ่อเออให้าเ้ยคะเออเออเนี้ค่ะคุณพ่อเขียนบอกสานะคะคุณพ่อเขียนบอกสานะคะค่อยเขียนนะคะคุณพ่อ ค่อยเขียนนะคะออเอเออค่อยๆนะคะเออาเชื่อว่าคุณพ่อทำได้ค่ะค่อยๆเขียนค่ะคุณพ่อค่เออเอออคะเจอพิมพ์พา คุณพ่อค่อยๆค่ะคุณพ่อ,อเจอพิมพ์พาพิมพายังไม่ตายคุณพ่อหมายถึงคุณพิมพ์พาภรรยาของคุณพ่อเหรอคะ,อะ ออใช่เออคุณพ่อเจอที่ไหนคะคุณพ่อมีเพียนบอกสาแล้วคะ่ะอแล้วค่ะคุณพออ่ออวัด <What? S 2> อือ คุณเกษรร์นี่คุณใช้มือได้แล้วใช่ไหมขอบคุณแห่งใจ